สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สิบเก้า เดือนเมษายน อย่าลืมในส่วนของตัวบริการซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปา ห้องซิก บี พี อาจารย์พี่หมีนะครับ ตอนนี้เรายังเปิดรับในส่วนของตัวนักเรียนออนไลน์รุ่นที่สองอยู่นะครับ ผมใครสนใจ แอดไลน์ ไอ ดี ด้านล่างได้เลยครับ วี ที Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้นะครับโดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบผสมนะครับนักลงทุนครับแต่ว่าในส่วนของตัว ยู เอส ดอลลาร์กับ เจ พี วาย เนี่ยดูเหมือนจะมีพละกำลังอยู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับแม้ว่าในส่วนของตัว ยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ Time Frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะยังเป็นแท่งสีแดงๆอยู่เลยก็ตามครับหลักๆแล้วนะครับตลาดยังคงอยู่ในช่วงของการปรับฐานตามหลักเทคนิคนะครับเบื้องต้นยังไม่ได้มีในส่วนของตัวข่าวลบแต่อย่างใดสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็ได้รับแรงหนุนจากการที่ตัวของดัชนีฟิวเจอร์สในช่วงเช้านี้นะครับมีการปรับตัวติดลบไปนะครับโดยส่วนของตัวดาวโจนส์สามสิบเนี่ยติดลบ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ติดลบ ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ติดลบน้อยกว่าเพื่อนเลยนะครับเพราะว่ายิวพันธบัตรรัฐบาลยังติดลบอยู่ติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ครับโดยในส่วนของภาพรวมถ้าเป็นในเรื่องของตัวข่าวสารนะครับผมตลาดอาจจะให้มุมมองเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็เป็นได้เหมือนกันเพราะว่าล่าสุดนะครับสำนักข่าวแจ้งมาว่าตัวของ Republican เนี้ยอาจจะช่วยสนับสนุนแผนมาตรการนะครับ Infrastructure ของประธานาธิบดีโจไบเดนก็เป็นได้ฟังดูเหมือนจะเป็นข่าวดีแต่จริงๆแล้วมีคำว่า smaller นะครับก็คือว่าอาจจะให้งบประมาณเนี่ยน้อยหน่อยถึงจะเห็นด้วย ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับเคยเสนอไปที่ประมาณ สอง ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์อาจบางสำนักรายงาน สองจุดสองห้า ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับแต่ว่าตัวของพรรค Republican ครับทุกท่านวุฒิสภาเนี่ย บอกว่าสามารถสนับสนุนได้นะครับถ้าหากว่าแผนมาตรการกระตุ้นของคุณโจไบเดนตัวใหม่นี้เนี่ย มันมีวงเงินอยู่ที่ประมาณ แปดแสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งน้อยกว่าเดิมเนี่ยหลายเท่าเลยนะครับนักทุนจับตาดูกันต่อไป อีกข่าวหนึ่งครับเป็นข่าวลือที่ว่าประธานาธิบดีโจไบเดน อาจจะนะครับผมยอมเปลี่ยนปรับลดในส่วนของขนาดการจัดเก็บภาษีจากของเดิมที่เคยเสนอแล้วก็มีข่าวก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ corporate tax แต่ตอนนี้นะครับข่าวลือบอกว่าประธานาธิบดีโจไบเดนอาจจะยอมรับ corporate tax ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้เหมือนกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับก็คือตัวเลขที่บรรดาเหล่าผู้ประกอบการต่างๆนะครับเคยออกมาพูดก่อนหน้านี้ครับว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสูงเกินไปนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราพอรับไหว แล้วก็หนึ่งในนะครับผมสมาชิกของทางเดโมแครตท่านหนึ่งเองเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ที่เคยออกมาปฏิเสธว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมรับไม่ได้ แต่ถ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะพอคุยกันได้ ตรงนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันครับ แต่อย่าลืมนะครับนักทุน Forex Life รายงานว่าตัวนี้ยังเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น ยังไม่ได้มีสำนักข่าวใหญ่รายงานแต่อย่างใดครับ และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารในช่วงเช้าทั้งหมด สวัสดีครับ